โอ้โห พวกมรุษเสนอ
ไอ้สองพวงเลย
มาจันจะพกยางลูกเลย โอ้โห เป็นกิโลอ่ะไข่
โอ้
โอ้
เสริมยกไข่ด้วย
โอ้
ไข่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 
โห
โอ้
โอ้
วิธีทำแตรจากกระป๋องแบบดัง ๆ แบบโคตรดังนะครับผมดังเหมือนแตร10 ล้อเลยนะครับขั้นตอนแรกเตรียมกระป๋องมานะครับผมเปิดฝาด้านบนด้านท้ายนะครับวิธีการเปิดพี่นนท์จะใช้เป็นหินลับมีดนะครับผมขูดรอบๆนะครับนี่นะครับให้เราขูดเป็นในลักษณะนี้ให้รอบนะครับผมจากนั้นเราก็ดึงออกได้เลยนะครับหรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็จัดได้เลยครับผมจากนั้นเราก็มาถูด้านท้ายด้วยนะครับผมนี่พอรอบแล้วนะครับผมเราก็เอาไม้กระทุ้งได้เลยนะครับนี่โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็นำไปล้างก่อนนะครับผมล้างให้สะอาดนะครับปึ๊บล้างแล้วเอาทิชชู่เช็ดนะครับผมให้มันแห้งจากนั้นนะครับผมเรานำขวดนะครับเป็นขวดสไลด์นะครับผมมาตัดให้เท่ากับกระป๋องนะครับปึ๊บเราก็แต่งขอบให้เสมอกันนะครับผมในลักษณะนี้เลยนี่แบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปเราก็เจาะรูนะครับผมทำที่เป่านะครับจากนั้นเราก็นำขวดยัดเข้าไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดูแล้วยังงงๆหรือไม่เข้าใจชมคลิปเต็มทางช่อง YouTube ได้เลยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวพี่นุ่นลองเป่าให้ดูครับผม Very good.
อะไรอ่ะจุดเทียนและยัดเข้าไปในกระป๋องแล้วยังไงต่อใส่น้ำมันลงไปแล้วก็คนคนน้ำมันแล้วยังไงต่อ ตักไข่ดาวขึ้นมาแล้วทำไมอ่ะเอาไปใส่ข้างบนกระป๋อง เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราเทียนใส่เข้าไปในกระป๋องพอเราไข่ดาวไปวางไว้ข้างบนไข่มันจะสุกครับทุกคนถึงเราไม่ใช่เนื้อคู่แต่เราเป็นชู้กันได้นะ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อเป๊ปซี่มา1แพ็คแล้วก็เทียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะแกะเป๊ปซี่กระป๋องออกมาจากแพ็คนะครับทุกคน ต่อไปผมจะจุดเทียนแล้วก็เทียนยัดใส่เข้าไปในกระป๋องนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเอาไข่ดาวไปเทลงบนกระป๋องนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่าไข่มันจะสุกจริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1 เฮ้ย ผมทำได้ครับทุกคน
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอ้เรื่องบ่สน ดอกเด้อหัวใจของน้อง
กบยั่วๆจ้า
ต้อม ต้อม ผัวเข้ามา เร็วๆหลบก่อน
อะไร
ผัวเข้ามา นี่มันมาจะถึงแล้วเนี่ย เร็วๆดิ
ใครมา
ผัวเข้ามา หลบก่อน มันจะถึงแล้วเนี่ย
ผัวใคร
ผัวเข้ามา
อะไรวะ กูผัวมึงไม่เหรอ ใครมา
ผัวเขาไง
แรปโย ถ้าเขาสิฮักอยู่ซื่อๆเขาก็ฮักบ่แม่นลุงพลป้าแตนเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นหมอปลาเขาก็ฮักบ่แม่นคุณอมรินทร์จิตตีเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นฝ่ายค้านเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นรัฐบาลเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นลุงตู่เขาก็ฮัก
หยิบมาม่ามาทุกคน เอาปากกาขีดขีดขีดแล้วทำไมต่อ เอากระดาษมาแปะลงไป เฮ้ย ทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย มาม่าสามารถเขียนให้เป็นภาษาจีนได้ เฮ้ย เราต้องไปทดลองกันแล้วงี้ ไปทุกคนลุย เอาล่ะทุกคนเรามาทดลองทำกันเลยดีกว่า นี่มาม่าในคลิปนะทุกคนเขาโอย มาม่าหล่นเลย ปากกา ขีดมาม่าอย่างงี้
เอาเข้มเล่มๆนะ
ทุกคนดูดูดู มันจะออกมาเป็นภาษาจีนจริงป่าวะ
ไม่จริงเนาะ
อ่ะ เอานะ
คิดว่าติดปะคิดว่าติดปะเหอะ
ติดแต่ว่านี่คิดว่าไม่เป็นภาษาจีน อ่ะ เอาออกแล้วนะทุกคน เฮ้ย เป็นภาษาจีนจริงๆด้วย อุ้ยเอ็นยู
Hi. Hi. Good morning.
iPhone iPhone รีโมท ไอ้เวน
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is.
ยิ่งลักษณ์ทักษิณอนุทินประยุทธ์จันทร์โอชา แม่นบ่
想动我周围，无聊就 go away，就算另类是氛围，当进化人类，假如我是谁。